วิดีโอนี้จะแสดงการติดตั้งโปรแกรม Audacity รุ่น สามจุดสองจุดศูนย์ พร้อมทั้งติดตั้ง FFmpeg library ด้วย FFmpeg library นะครับเมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถจะนำวิดีโอเนี่ยเพื่อมาตัดต่อเสียงในโปรแกรม Audacity ได้ วิธีการดาวน์โหลดนะครับให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้นก็เปิดไปที่เว็บไซต์ audacity team dot org จากนั้นก็คลิกไปที่ดาวน์โหลด Audacity จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ เบราว์เซอร์ก็จะดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Audacity มาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรา แต่ก่อนที่เราจะไปติดตั้งนะครับ ให้เรานำเมาส์ไปวางไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นคลิกมาที่ Plugin เราจะดาวน์โหลด FFmpeg Library ทีเดียวไปเลยนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ FFmpeg and Lame จากนั้นมาที่ข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ลิงก์ แล้วก็มาคลิก FFmpeg สองจุดสองจุดสอง นะครับ ที่เป็นไฟล์ zip จากนั้นเมื่อเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่ Audacity นะครับ ไฟล์ Audacity ที่เราดาวน์โหลดมา แล้วก็ถ้าขึ้นกรอบ User Account Control นะครับ ก็คลิก Yes จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค คลิก Next Next จากนั้นก็คลิก Next นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องเปิดตัวโปรแกรมนะครับ ยกเลิกเครื่องหมายถูกไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิก Finish จากนั้นเราก็ไปเปิดไฟล์ FFmpeg นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ zip ให้เราเปิดเข้าไปนะครับ มันจะไฟล์ที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ zip ให้เราเปิดเข้าไป จากนั้นให้เราคัดลอกนะครับ เลือกทั้งหมดแล้วก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือก Copy นะครับ จากนั้นให้ไปที่ Drive C นะครับ โฟลเดอร์ Program Files เปิดเข้าไป แล้วก็เปิดไปที่โฟลเดอร์ Audacity แล้วก็เปิดไปที่โฟลเดอร์ Plugin จากนั้นให้เราไปคลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ New Folder จากนั้นก็พิมพ์ FFmpeg นะครับ แล้วก็กด Enter ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อเปิดไปยังโฟลเดอร์ FFmpeg จากนั้นให้เราคลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกเพจ ก็คือวางไฟล์ที่เราคัดลอกมาจากไฟล์ zip นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิก continue เพียงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไป เราก็จะเปิดโปรแกรม Audacity ขึ้นมา คลิกปุ่มโอเค ตรงนี้นะครับขึ้น incompatible plugin file นะครับ ตรงนี้ให้เราคลิก continue ไปไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นมาทุกๆ ครั้งที่เปิด Audacity ขึ้นมา ถ้าไม่ต้องการให้แสดงหน้าต่างนี้อีกเราก็ ติ๊กถูกหน้า Don't show this again at startup นะครับ คลิกปุ่มโอเค ต่อไป อันนี้เราจะไป บอกให้ Audacity รู้ว่า FFmpeg library อยู่ที่ไหนนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ Preferences ไปที่ Library จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่ม Locate แล้วก็คลิก Browse จากนั้นก็เปิดไปที่ Drive C Program File Audacity Plugin FFmpeg นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ เอ วี Format ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก Open คลิกโอเค ครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคไปที่นี้นะครับ ก็สามารถจะติดตั้งโปรแกรม Audacity แล้วก็ FFmpeg Library เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ FFmpeg Library เนี่ยก็ทำตอนติดตั้งครั้งแรกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ต่อไปเราก็สามารถจะ เปิดใช้งานโปรแกรม Audacity ได้ตามปกติ ครับ ก็จะไม่มี Error อะไรเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็สามารถจะใช้งานโปรแกรม Audacity เวลาที่เราต้องการจะนำวิดีโอเพื่อมาตัดต่อเสียงเราก็สามารถจะ ลากไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ไฟล์ วิดีโอต่างๆนะครับ สามารถจะนำเข้ามาตัดต่อเสียงในโปรแกรม Audacity ได้แล้วนะครับ